ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะครับเนาะ ครับอยู่นี่นะครับ พี่น้องเดาเอาดูนะครับ ว่าอยู่แอดอยู่ไสนะครับ บ่แม่นหน้าบ้านสวนของแอดเด้อพี่น้อง ครับแอดเดินทางเข้ามาก็มาสะดุดหูสะดุดตาเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่ายังพันเขาไปถามปู่นะครับ ว่ามันอีหยังอยู่ในน้ำเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าปู่จกสานะครับ ปู่ฤาษีวังจอกหลอกนะครับ ครับสงสัยน้ำปู่สิบ่พอนะครับ ปู่เลยสิมาจกสาเพราะว่าได้ยินปู่ว่า อึดน้ำใช้นะครับ เพราะว่าอยู่ อยู่วังจอกหลอกนะครับ ปู่ได้เที่ยวไปค้นน้ำประปาอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะ ก็เลยมาเห็น เอาสะดุดหูสะดุดตาอย่างน้อยพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดสิพาพี่น้องเขาลงไปชมนำกันนะครับ ว่ามันนี่ยังอยู่ในบ่อในสระนะครับ แต่ว่าแอด เขามาที่แรกนะครับ มาเห็นเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับมาเห็นนะครับ เดี๋ยวแอดจะซูมให้พี่น้องเขาเบิ่ง เป็นองค์พระเด้พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่า ปู่ทำพิธีหยังก็บ่รู้นะครับ หรือว่าขุดขึ้นมาแล้ว หรือว่าพ่อ องค์ปู่อยู่ในบ่อในสระนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับเดี๋ยวสิพา ลงไปเบิ่งนะครับ เบิ่งแล้วจังว่าหยิบไปถามปู่นำกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับเดี๋ยวแอดจะพาพี่น้องเฮาลงไปเบิ่งไป ไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ ว่ามันอิหยังนะครับแอดเบิ่งแล้ว เป็นคล้ายๆ องค์ปู่ ปู่พญานาค เก้าเศียรหรือว่าจังไดนี่เบิ่ง มันไกลอยู่พี่น้องสิเดี๋ยวแอดจะพาพี่น้องเฮาลงไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ครับอยู่ไกลอยู่เด้อ ไปหาทางลงกันพี่น้อง โอ้น้ำขาวงามตัวนี้ อืมปลูกเริ่มปลูกดอกไม้ ครับแล้วก็ปลูกเอ่อสงสัยสิแม่นตะไคร้หรือว่าหญ้าแฝก สงสัยสิเป็นหญ้าแฝก บ่ได้มาโดนแล้วนะครับ พี่น้องจนปู่ได้ขุดสระ ก็เลยเป็นแปลกหูแปลกตาเดี๋ยวลงมาก็มาเห็น โอ้ เห็นหยังน้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาเดี๋ยวแอดสิพาพี่น้องเขาลงมาเบิ่งมีฮอยธูปฮอยเทียนพร้อมเด้อพี่น้อง หรือว่าปู่ขุด ขึ้นมาพ้อของดีหรือว่าจั่งใดนะครับเนาะนี่ฮอย จุดธูปบูชานะครับอันนี้ก็เทียน เอา อยู่ในบ่อในสาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับหรือว่าปู่เฮ็ด ขุดพ้อหรือว่า ปู่เอาลงมาไว้หรือว่าจังไดนะครับเพอแอดยังพันเขาไปหาปู่นะครับ เอา ถ้าขุดพ้อ เอาถ้าขุดพ้อเนาะพี่น้อง เอฟ ซี บ่แม่นธรรมดานะครับอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับว่างจอกหลอกนะครับ อ่ะจังค่อยเข้าไปถามปู่นำกันนะครับเนาะ ครับเปลี่ยนองค์ปู่ศรีสุโธเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แอดเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะกับแม่ย่าศรีปทุมมา ครับหรือว่าปู่อัญเชิญเพิ่นลงมา ประทับอยู่ในน้ำหรือว่าจังใดนะครับเนาะจังค่อยเข้าไปถามปู่นำกันนะครับ ไปพี่น้องสิเข้าไปหาปู่นำกันนะครับ อุ้ยลึกจ้ะ <coughs> โอ้ลึกพี่น้อง บรรจุน้ำได้บ่หน่อยนะ ครับปู่ว่า สงสัยสิเป็นสาโครงการนะครับพี่น้องมีป้ายพร้อม คือกันกับบ้านสวนของแอดนะครับเห็นป้ายแล้วคุณ สาโครงการนะครับ ไปหาปูนกันพี่น้องสิ
สวัสดีครับเออทั้งบ่าวแหลมทั้งว่าบ่าวแต้มบ่าวเซียนนาดี
ครับสวัสดีครับ <laughs> บาเตียบ
ให้เป็นบ่าวแน่ก็เพิ่น
เอา เออ
เป็นบ้า
ปีใหม่
ปีใหม่อ่าสวัสดีปีใหม่เด้อ
ครับ
ปู่ให้ถามนะปู่ เอฟซี
อ่ะ
สงสัย
อ่ะ
อันที่เป็นองค์ปู่อยู่ในบ่อในสระนี่
โอ้
ปู่เอาลงไปไว้บ่หรือว่าขุดพ้อ
บ่ละก็ตั้งใจ
โอ
ว่า
้
ถ้าได้สระก็จะให้มี
องค์ปู่
ปู่สุโธแม่ปทุมมา
โอ้ให้
เพราะมันเป็นเจ้าของบ่อเจ้าของน้ำเนาะ
โอ้เอาพี่น้องเข้าใจเด้อ
อ่า อืม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ครับ
ครับ
อืม
นี่ปู่บรรยายให้ฟังแล้ว
แต่ก็บ่ได้เกิดเจอที่นั่นคือตั้งใจว่าถ้ามีเมื่อไหร่คือจะต้องให้มีเป็นองค์น้อยองค์ใหญ่
ก็อยากมี
ถ้าหากว่าโชคลาภเปิดให้ อันนี้จกเมื่อวันที่สองเด้อนี่
ครับ
อืม
ครับ
สระเนาะ
ครับ
แปลว่าปู่นี่ตั้งทำพิธีเอาอั่น
อ่า
ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาไป
ไปลง
อัญเชิญไปไว้หั่นบ่ปู่
ไปเชิญไว้นั่น
โอ้ครับ
คือเจตนาอยากได้องค์ใหญ่กว่านั้นอยู่ซ้ำซ้ำตัวจริงเลยไปตั้งไว้
มันบ่แน่ล่ะนึกถึงภาพ
แต่เดี๋ยวนี้มันยังบ่ได้เลยได้เป็นองค์จำลองเล็กๆ
ครับ
ครับ
ครับ ปู่ย่าก็ได้ยินก็ให้มาเข้านิมิต
ครับ
ครับเวลาทำพิธีบอกตัว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันตมยังพุทธสาภะคะวะโตปุพพาคณมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวดมันๆใส่ปีใหม่เนาะ
สาธุสาธุสาธุ ผู้ข้า ขออาราธนา เทพเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์เด้อ ผู้รักษาอยู่สถานที่แห่งนี้ บัดนี้ ผู้ข้าทั้งหลายมีความประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด เทพผู้หูแก้วตาทิพย์ย่อมจะรู้จัก ปรารถนาคือ รัฐบาลไทยแม่นบ่
ครับผม
ครับผม
วันที่สิบหกตรงกับวัน
วันพุธบ่
ครับวันพุธ
วันพุธ
ตรงกับวันพุธเด้อปู่เอ้ยวันที่สิบหกตรงกับวันพุธ เดือนเมษายนเนอะเทศกาลปีใหม่ปู่เอ้ย เพื่อลูกหลานบริวารลูกเต้า ทุกผู้ทุกคนเพื่อมีโชคมีลาภ ก็ขอพึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่หูแก้วตาทิพย์รู้จักเลขผาและนาที ของรัฐบาลเนอะ สามตัวข้างบน สองตัวนี่ข้างล่างมันบ่
ครับ
ครับ
ขอเลขท้าย สามตัวของรางวัลที่หนึ่ง เลขทั้งหมดมันมีหกตัว เอาสามตัวเรียงกันเลยเนอะปู่ อย่าเต้นข้ามอย่ากลับหน้ากลับหลัง แล้วก็เลขท้ายสองตัวข้างล่าง หมุนรอบสุดท้าย มีสองหลัก ขอให้ปู่ผู้รู้จักเนอะ จงมาเปิดจักขุทวารกายทวารวจีทวารมโนทวารของผู้ข้า เกี่ยวกับเลขผาและนาที พุทโธจงมาบังเปิดเปิดโลกพระอรหันต์ ธัมโมจงมาเปิดเปิดโลกพระอรหันต์สังโฆจงมาบังเปิดเปิดโลกพระอรหันต์ ขอให้เปิดเลขผาและนาที เปิดโชคเปิดลาภอันนี้ ผู้ข้าขอ แก่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเด้อ ปู่ชาลีก็ดี ปู่บัวหองก็ดี ปู่แสงทองก็ดี พ่อทำฟันก็ดี ปู่บุญเหลือก็ดี ที่ผู้ข้าได้นับถือ ครูบาอาจารย์ของผู้ข้า ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ได้ดับขันไปแล้วก็ดี ตลอดถึงทั้งหลวงปู่เจียม นิมนต์นะนิมนต์นิมนต์ นิมนต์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  นิมนต์นิมนต์นิมนต์ นิมนต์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  นิมนต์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 นะปู่เอ้ย นิมนต์นิมนต์นิมนต์ เอาน้ำมาก่อนนู้เอาน้ำมา เอาน้ำมาเอาน้ำมา เอาน้ำมาเอาน้ำมา
น้ำขวด เรื่อง
เอาน้ำมา
ใช่แล้ว
ผม
มนต์เด้อปู่
หก หกแล้ว หกสี่บ่
สาม
หกสี่สาม สี่ สาม หกสี่สาม
หกอยู่หลักร้อยบ่ปู่ สี่ สาม
หก
หก
สี่สาม
สี่สาม
เชิญอาจารย์เชิญดีเขียนได้เลย ครับ
เอาเขียนนำกันเบิดอยู่คนพี่น้อง
อืม
แต่ว่าปู่เพิ่นบ่เขียนนะครับเพิ่นเขียนใส่ ตาแต้มเขียนให้นะ ตัวใหญ่ทางเขียนงาม เอาเขียนชัดเจนนำกันอยู่เนาะ บ่าวแหลม
แม่นครับผม
เป็นเลขหกเลขสี่เลขสามเนาะ ถ้าเราเขียนบ่แม่นนี่ปู่เลาสิดิ้นขึ้นดอก
อ่าตัวกัน
มันไทย
งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกแปด
ครับ
เอาเอาซ้ำนี่แหละแขนๆเลยพี่น้อง
อืม นั่นละ
เนี่ยบ่
ครับ ครับผมเขียนอันนั้นนะครู มันได้เขียนปู่ฤาษี
เขียนซะ อย่างเนาะปู่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้
ปู่คือหัวตะเลินตะเลินตะเนาะบัด
อืม เห็นเงินแล้ว
ดูเดี๋ยวเขียนเขียน
อืม
อ๋อ
เอาแห้งๆไปด้วยได้พี่น้องเด้อ ครับแค่นี้เนาะปูเนาะ
อืม
เออเอา
ท่านี่เนอะ
ครับ
โอ
โอ้
อื้ มพี่น้อง
อืม
ปู่ว่าให้ให้เปลี่ยนไว้พร้อมโดยเฉพาะ
ระมัดระวัง
เออกลับไปน้ำ
ตัวอยู่ทางหน้าหลักร้อยนี่
อืม
เปลี่ยนไว้พร้อม วิ่นกันเอาพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี สลับกันเอา
เก้าคือหกหกคือเก้าปูว่า
เอา ครับ
อืม
อ่า
แต่บางคนว่าโอ้เลขศูนย์
เอาลงไปเป็นแนวทางพี่น้องเรียกบัวลาย
เลขเลขบ่มักแท้เนาะ
โอ้ให้แตกสามตัวเด้อปู่
อืมอืม อืม
อืม
วางจอกหลอก
อืม
อ้าว
เป็นปีใหม่ไทยงวดแรก
สาธุสาธุ
สาธุเนอะพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเนอะเทวบุตรเทวดา
ครับ
ผู้ที่ข้าพเจ้า ได้ทำบุญคุ้นเคยกันมาตั้งแต่อดีตชาติเลขสามตัวของผู้ข้าขอให้มันแตกเนอะ ขอออกของรัฐบาลเลยข้างบน เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งเนอะเลขหกตัวน่ะขออยู่ภายในนี่ อืม
ครับ
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ
เอาถูกซะ
สาธุปู่
สาธุ
เออถูกซะ
ครับสาธุ
ครับผม
ถูกซะ
ปู่
สาธุ
ถูกซะ
สาธุ
สาธุเอา
นะถูกนะ
ตรงตรงๆปูเออ
ครับ
อืม